สวัสดีครับ วันนี้มุมกาแฟเช้า อยู่ที่หน้าบ้านอีกแล้วครับผม ชมต้นไม้แล้วก็ชมบรรยากาศ ช่วงเช้ามืด กับกาแฟร้อนสักแก้ว เมื่อวานฝนตก บรรยากาศดีมากเลยครับ มาวันนี้สดชื่นเลย ต้นไม้ได้น้ำฝนดูแลสดชื่นมากครับ เมื่อวานอยู่ๆก็ฝนตกเฉยเลยครับ บรรยากาศดีๆครับช่วงเช้ากับกาแฟร้อนสักแก้ว พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับ ฝากติดตามด้วยครับผมหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยครับ วันนี้ก็ชมบรรยากาศช่วงเช้าครับ กับกาแฟร้อน ดูบรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ขึ้นครับ เมื่อคืนก็อากาศเย็นสบายดีครับผม หลังจากฝนตกช่วงบ่ายๆ วันนี้ก็มานั่งจิบกาแฟหน้าบ้านอีกแล้วครับผม ชมบรรยากาศช่วงเช้า หลังจากฝนตกเมื่อวาน ดูมีมีดาราวิ่งผ่านหน้ากล้องด้วยครับ นั่น ออกหากินพอดีเลย บรรยากาศดีครับช่วงเช้าวันนี้ สบายสบายนั่น ดาราวิ่งผ่านหน้ากล้องใหญ่เลย นี่ อ้าวอ้าว มีผู้ร้ายดักทำร้ายอีก <laughs> บรรยากาศดีมากเลยครับช่วงเช้าวันนี้ มีเสียงนกเสียงไก่ขัน กับบรรยากาศดีๆช่วงเช้า เมื่อกี้ก็ไปเดินเลาะทุ่งนามาแล้วรอบหนึ่งครับผม ไปดูบรรยากาศทุ่งนามาแล้ว แล้วก็มานั่งจิบกาแฟร้อนสักแก้วหนึ่ง ก่อนที่จะ ทำอย่างอื่นต่อทำงาน วันนี้น่าจะอยู่ในสวนครับผม ไม่ได้ไปไหน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไปจิบกาแฟร้อนกันครับช่วงเช้า ดูบรรยากาศสดชื่นช่วงเช้าครับผม เพิ่มพลังก่อนที่จะทำงาน ดูบรรยากาศสิครับ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มเลยครับช่วงนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาจิบกาแฟ แล้วก็ชมบรรยากาศช่วงเช้า ถ่ายบรรยากาศหลังจากฝนตกเมื่อวานครับ ขอบคุณมากครับ